สรายุทธสันเพชรครับ ไม่สบายเป็นไปหาหมอครับ แล้วก็พอหมอตรวจเพราะว่าเป็น ก้อนเนื้อที่ท่อน้ำดี เริ่มแรกก็หมอก็บอกว่า ให้ส่องกล้อง ก่อน เข้าไปข้างในดูถ้าเป็นนิ่วก็หมอจะรักษาเลยถ้าเป็นก้อนเนื้อก็ ลุกขึ้นก็จะผ่าตัด ตกลงหมอส่องกล้องไปก็เป็นก้อนเนื้อที่ ท่อน้ำดีแล้วก็เอาก้อนเนื้อผมไปตรวจ แต่ตอนนั้นหมอบอกว่ายังไม่บอกว่าเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรเพียงแต่เอาก้อนเนื้อไปตรวจก่อน แต่โอกาสเป็นมะเร็ง50/50 อะที่หมอบอก เข้าห้อง ICU ไม่กี่วันผมก็ออกมาอยู่ห้องคนป่วย ก็อดข้าวน้ำผมเป็นเดือนคือไม่ได้ทานอะไรเลยอดข้าวน้ำเป็นเดือน ทีนี้ หลังจากนั้น หมอให้พวกอาหารทางสายทางท่อมั่งทาง เส้นเลือดมั่ง ก็อยู่อดน้ำอดข้าวเป็นเดือนแล้วนี้ตอนหลังหมอ บอกว่า ให้ทานน้ำได้มั่งอะไรมั่งก็ ก็ดีหน่อยทานข้าวก็ทานมาได้ไม่เยอะตอนนั้น แล้วก็คุณหมอก็บอกว่า พอก้อนเนื้อที่เอาไปตรวจนี่หมอบอกว่า ผมก้อนเนื้อเป็นเนื้อร้าย เป็นมะเร็งขั้นที่ 3ผมก็ ตกใจอะพูดง่ายๆเถอะ หมอก็บอกว่าเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลแล้วต้องไปให้คีโม กับฉายแสงตลอด ให้ครบคอร์ส ผมก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ยังไม่ได้ไปฉายแสงสายอะไร อย่างที่คุณหมอบอกหรอก มาพอดีน้องชายไป เซิร์ฟดูพอดีเจอคุณลี่แล้วเจอยาตัวนี้ อันนี้ผมก็เลยบอกน้องชายว่า ไหนๆแล้วก็ ลองเอามาทานดูเพราะเราเป็นแบบนี้แล้วไม่รู้ไม่มีทางออกแล้วเพราะหมอก็ให้ไม่ให้ยาเราให้เรา ฉายแสงกับคีโมอย่างเดียว
ชื่อสมจิตสุทธิชังค่ะ เป็นภรรยาของคุณสรายุทธค่ะ ก่อนที่คุณสรายุทธจะทานภูเขาพลัสลูทีนเนี่ยค่ะ คือ มีความแอนตี้มากเลยคือว่าไม่เชื่อเรื่องยาสมุนไพรค่ะ เพราะว่ากลัวว่ากินแล้วตับไตไส้พุงจะไม่ค่อยดี แล้วก็เขาเพราะได้ยินครับคนเขาพูดมาว่า พวกยาสมุนไพรเนี่ยมันจะไม่ค่อยดี แล้วก็จะทำให้ไตพังตับทำงานหนัก พอตอนที่คุณสรายุทธกินเนี่ยจะ ทะเลาะกับเขาบ่อยมากเลย บอกว่ากินทำไมเชื่อทำไม ทางคุณสรายุทธก็บอกว่า ลองกินดูก่อนอะไรเงี้ยเผื่อของเขาดีเผื่อเราจะหายอะไรเงี้ยก็ยังทะเลาะกับเขาอยู่ตลอด ว่า ทำไมไม่เชื่อหมอล่ะหมอให้ไปให้คีโม ไปฉายแสงทำไมไม่ไปมันก็มีสิทธิ์หายนะทำไมต้องมาเชื่อยาตัวนี้ เพราะเคยมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอะที่ว่าเขามียาเป็นเกี่ยวสมุนไพรอะ ที่ได้ยินมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่ากินแล้วมันไม่ดีต่อร่างกายอะไรเงี้ยก็เลยจะแอนตี้กับไอ้ ภูคาวพลัสลูทีนมากเลย แต่พอ คุณสรายุทธได้ทานไปรู้สึกว่าเขาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่ออกจากโรงพยาบาลมาว่าวันที่ 16 พฤษภาพอวันที่ 2 น้ำหนักก็เริ่มเพิ่มขึ้น ออกจากโรงพยาบาลน้ำหนักแค่ 66 กิโล พอวันที่ 2 กรกฎาคมน้ำหนักก็ขึ้นประมาณ 72-73 กิโล แล้วตอนนี้ น้ำหนักจากวันที่ 2 กรกฎาคมตอนนี้วันที่ 5 สิงหา น้ำหนักคุณสรายุทธประมาณ 75 เกือบ 76อะค่ะ ก็คือเริ่มมีความเชื่อกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว ว่าของเขา ทำให้ โรคมะเร็ง สามารถที่แบบว่าจะดีขึ้นได้ ก็ตอนนี้มีความเชื่อกับยาตัวนี้แล้ว ก็ยังจะคิดจะเรามาลองทานดูเลยกับการที่ว่าเราอะ แอนตี้เขามากเลยว่าไม่เชื่อไม่เชื่อไงก็ไม่เชื่อทะเลาะกับเขามาตลอด
น้องชายก็เลยติดต่อยามาให้ผมพอผมออกจากโรงพยาบาลได้ผมก็ทานยาตัวนี้เลยเริ่มทานเลยทานวันละ3 เม็ด เช้าเม็ดหนึ่งเที่ยงเม็ดหนึ่งก่อนนอนเม็ดหนึ่ง ก็ได้ไม่กี่เดือนแล้ว หลังจากออกจากโรงพยาบาลคุณหมอนัดผมอาทิตย์หนึ่ง ไปตรวจ ครั้งแรกคุณหมอไม่ได้ให้ผมเจาะเลือดคือให้ผมไปดูเฉยๆ ตกลงก็ไปดู หมอก็เลยบอก ก็ยังแข็งแรงดีขึ้นนิดนึง แล้วอีก2 อาทิตย์คุณหมอก็นัดผมอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เจาะเลือด แล้วพอผมไปตามนัดก็เจาะเลือดก็ คุณหมอข้อข้างหมอโอ้ดีขึ้นเลือดเข้มข้นขึ้นแล้วก็ ตับเติบอะไรก็ดีขึ้น นี่หมอก็ นัดอีกเดือนหนึ่งทีนี้ พอเดือนหนึ่งผมไป เข้าไปหาหมอตรวจก็เจาะเลือดเหมือนเดิม เข้าไปหาหมอหมอก็บอกว่า โอ้หมอก็ยิ้ม หมอบอกโอ้ทำไม ทำไมแข็งแรงดีจัง เราเลือดอะไรก็ดีมีโปรตีนมีเกลือแร่โอ้ดีหมดเลย ถ้าผมไม่ได้ยาตัวนี้ผมก็คง ไม่รอดมาถึงตอนนี้หรอก เพราะว่าตัวมะเร็งที่ท่อน้ำดีมันจะทำลาย แผลผมที่ผ่าตัด แผลที่ผ่าตัดนี่จะทำลายหมดเลย เพราะว่าภูมิเราอ่อนมาก ถ้าผมพ่อหมอก็ไม่ได้ให้ยาผมทานเลยครับเพราะว่ามัน ไม่มียาทาน ก็รอให้ผมแข็งแรงแล้วก็ให้คีโมก็ฉายแสง ผมก็ออกจากโรงพยาบาลได้ผมก็ทานยาตัวนี้ที่น้องชาย ไปเจอพอดีเลยโชคดีของผม ผมก็แข็งแรงขึ้นมาจนทุกวันนี้
หมอตกใจมากเลยเขาบอกโอ้หมอยิ้มเลยว่า โอ้ทำไมดีขึ้นแข็งแรงขนาดนี้ล่ะเขาบอกอย่างนี้
แล้วก็เลือดอะไรก็ดีตับก็ดี
ดีทุกอย่าง
ดีหมดจนหมอยิ้มเลยว่าโอ้ทำไมแข็งแรงดีจัง
แข็งแรงดีจังหมอตกใจแล้วหมอดีใจในเคสที่ว่าเอ๊ะหรือว่าหมอดูแลดีรักษาดี ทำไมคนไข้เราถึงดีจังเลย ไม่ทราบอ่ะเพราะหมอไม่ได้ให้ยาอะไรเลย
เราไม่กล้าบอกหมอไม่กล้าบอกหมอด้วยเพราะหมอเขาห้ามเรื่องอย่าไปทานสมุนไพรยาต้ม
หมอบอกอย่าไปทานยาสมุนไพรนะอย่าไปกินยาต้มนะ แต่เราไม่ได้กินยาต้ม เรากินภูคาวพลัสลูทีนตอนนี้เชื่อแล้วว่าภูคาวพลัสลูทีนเขาดีจริงๆ
คิดว่าชีวิตนี้ผมตายแล้วผมไม่คิดถึงอะไรแล้วผมคิดว่าตายแน่ พอทานยานี้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน ผมก็มั่นใจว่ายังไงก็ผม มีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะตรงนี้ ยังไงก็ ถ้าใครมีเป็นโรคแบบผมหรือเป็นโรคอะไรแล้วแต่ ก็ลอง โทรมาคุยกับตัวยานี้ได้ ผมเจอด้วยตัวผมเอง